ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency Hilux Revo
คิม ธิติสรรค์ กู้ดเบิร์นไทยแลนด์
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะเข้าสู่ทอล์กโชว์วาไรตี้และสาระดีๆก่อนนอนกับเรื่องจริง Night Life ครับ คืนนี้พีเคอยากพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับหนุ่มหล่อลุคเจ้าชายดีกรี Mister International 2023 ครับ ซึ่งถือเป็นคนไทยคนแรกนะ ที่คว้ามงในเวทีนี้ได้สำเร็จด้วยหล่อด้วย เซ็กซี่ด้วย ความฮอตนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ แต่มากกว่าภาพลักษณ์ที่เราเห็นเนี่ยคือความพยายาม ความมุ่งมั่น และความเป็นนักสู้ ไม่ว่าจะอยู่เส้นทางไหนก็ตามเนี่ยซึ่งผมเชื่อนะครับว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลาย ๆ คนอย่างแน่นอน พบกับเขาเลยดีกว่า คิม ธิติสรรค์ กู๊ดเบิร์นครับ
วันนี้นะครับก็ดีใจมากเลยนะครับที่ได้กลับมาที่สตูแห่งนี้หลังจากที่ไม่ได้มาประมาณ 3 ปีได้นะครับมาเจอพี่ๆทีมงานทุกคนนี่คือแบบย้อนภาพความหลังกลับมานะครับเพราะแต่ก่อนนะครับผมเคยเป็นพิธีกรที่รายการหนึ่งที่นี่เลยอัดสตูนี้เลยแต่งหน้าห้องนี้เลยนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับผมที่จะได้มาร่วมเทปวันนี้นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีเรื่องที่จะพูดคุยกับทุกคนเยอะ มากๆนะครับผมแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอไปเจอพี่พีเคนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับเพื่อป้องกันการสับสนที่อาจจะเกิดขึ้นกับทางบ้านได้นะครับคิมคือคนที่ใส่รองเท้าสีขาว ที่บอกว่าแย่ได้อย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะกันตนาก็คือบ้านเก่า
ใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหม รู้สึกยังไงที่ตอนนี้เรากลับมาในฐานะแขก
ก็ไม่นึกว่าจะกลับมาในฐานะแขกนะครับผมเพราะว่าแต่ก่อนเราก็เป็นพิธีกรอยู่ที่นี่ด้วยครับผมก็เลยแบบ เหมือนแบบมาที่นี่แล้วก็แบบ nostalgic นิดนึงครับผม
สตูดิโอนี้เลยป่ะ
สตูนี้เลยครับผมจริงๆก็สลับกันอยู่ที่บางใหญ่กับที่นี่ครับผม
ต อนนั้นทำรายการอะไร
ET Thailand ครับผมใช่ครับ
โอ้ชอบไหมเป็นพิธีกร
ชอบนะครับผมว่าสนุกดีครับพี่พีเค
เอาจริงๆระหว่างถ้าเลือกได้เป็นพิธีกรกับเนี่ยเป็น Mister International เนี่ยอันไหน อันไหนมันมีสีสันกว่ากัน
จริงๆแล้วนะครับสำหรับผมผมรู้สึกว่าเป็น Mr. International เนี่ยครับผมมันมีสีสันกว่า เพราะว่าเราได้ไปเจอผู้คนหลากหลายประเภทครับผมไม่ว่าจากรอบโลกเลยนะครับผมเพราะว่าการที่เรามาประกวดแบบนี้เราต้องไปเจอกองประกวดของประเทศอื่นบ้างไปเป็นทำหน้าที่เป็นกรรมการอะไรบ้างครับผมผมก็รู้สึกว่าแบบนี้มันก็ค่อนข้างหลากหลายดีครับผม
แต่จะบอกว่าการกลับมาของคิมครั้งนี้นะ
ใช่ครับ
พี่ๆทีมงานที่เคยร่วมงานแล้วก็ฝากมาบอกว่าดีใจ แล้วก็ภูมิใจกับตัวคิมมาก อยากจะบอกอะไรกับเขากล้องกลางเลย
ก็คิดถึงทุกคนมากๆนะครับผมก็ 3 ปีแล้วที่ไม่ได้มาที่นี่นะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าดีใจที่ได้กลับมาเจอทุกคนจริงๆครับผมครับ
moment ที่ประทับใจที่สุดในการประกวด ไม่เอาตอนมงลงนะ
ครับผม
เอาแค่แบบว่าทั้ง 10 วันใช่ที่ประกวดเนี่ย
ครับ
เราชอบอะไรที่สุด
มันมี moment หนึ่งพี่พีเคที่ผมรู้สึกว่าประทับใจมากๆ คือความเป็นไทยของเราเนี่ยครับคือมันงดงามจริงๆ และคือมันมีครั้งหนึ่งที่เราไปพิพิธภัณฑ์สามพระยาครับผมที่จังหวัดอยุธยา และคือความเป็นคนไทยอะครับผมเราไปเที่ยวพวกนี้มันก็แบบดูดูผ่านๆประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้แล้วก็โอเคจบกลับบ้านอะไรเงี้ยครับมันก็แบบคนไทยมันไม่ค่อยอินนะครับผมแต่พอเราพานักท่องเที่ยวฝรั่งมาเนี่ยคือทุกคนเนี่ยให้ความสนใจกับมัน
อันนี้คือคนที่เราประกวดกับเราใช่ไหม
มากๆใช่ครับผมคือเพื่อนๆแบบบราซิลคอยถามเลบานอนคอยถามตลอดว่าเอ้ยอันนี้คืออะไรแบบทำไมมันเป็นแบบนี้อะไรแบบเนี้ยซึ่งตอนแรกผมก็ เสนอหน้าไปเป็นแบบคนแปลเป็นล่ามให้กับทุกคนใช่ไหมครับผมทุกคนก็แบบถามมาแบบสนใจมากๆเลย ซึ่งแบบผมก็แบบดีใจจริงๆนะครับที่แบบ เห็นชาวต่างชาติแบบให้ความสนใจกับวัฒนธรรมไทยและประวัติศาสตร์ไทยครับ
เอาแต่ถ้าเราเลือกได้เราอยากให้คนไทยอินกับสิ่งนี้มากกว่านี้
ใช่ครับผมเพราะจริงๆประวัติศาสตร์มันสามารถทำให้เราเรียนรู้หลายอย่างได้ครับพี่พีเคก็เลยแบบอยากให้เรียนรู้ครับอยากได้ซึมซับนิดหน่อย
ใช่ใช่ เอาแต่ก็ต้องเข้าใจวัฒนธรรมคนไทยอะเนาะ
ใช่ครับผม <laughs> ครับผม
มันเป็นของตายซึ่งมันมีอยู่แล้วก็เลยแบบว่ามองข้ามไปดูอย่างอื่นมากกว่า
ใช่แต่คือแบบพอฝรั่งมาเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับตรงนี้จริงๆและคือพอเห็นแล้วผมมันชื่นใจจริงๆนะครับพี่พีเค
เล่าให้ฟังสิเวที Miss International เนี่ยมันมีเสน่ห์ตรงไหน
โดยบริบทเวทีการประกวดเนี่ยมันก็ค่อนข้างใกล้เคียงครับผมคือหาคนที่สามารถเป็นตัวแทนให้กับคนทั้งโลกได้ใช่ไหมเป็นกระบอกเสียงเป็นแรงบันดาลใจอะไรแบบนี้ครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าบริบทของเวทีการประกวดชายเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบผู้ชายหน้าตาดีๆ หุ่นล่ำๆเดิน swimwear อย่างเดียวมันไม่ใช่แล้วครับตอนนี้มันเริ่มปรับเปลี่ยนให้เข้าใกล้สู่แบบการประกวดนางงามมากขึ้นครับผมคือบริบทมันใกล้เคียงมากๆ แต่ก็อยู่ขึ้นอยู่กับแต่ละเวทีด้วยครับผมซึ่งผมรู้สึกว่า Mr. International เนี่ยเป็นเวทีอันดับต้นๆของโลกเลยครับผมแล้วก็ในส่วนที่เขาต้องการเนี่ยไม่ใช่แค่คนที่หน้าตาดีอย่างเดียว แต่หนึ่งต้องมีความสามารถต้องพูดได้ที่สามารถแบบจับใจคนดูได้ครับผมแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ครับผม
พี่ดูไฮไลท์ของปีล่าสุดที่คิมชนะมาเนี่ยหลายคนตอบดีเนาะ
ครับ ใช่ครับผม
หมายถึงว่า ไม่ใช่แค่ลุคข้างนอกแต่ว่าเวลาตอบคำถามอะพี่ว่าแบบตอบดีคิมตอบดีได้ใจความแล้วแบบว่า
อืม
to the point อย่างนั้นเลย
ใช่ครับคือ สุดท้ายแล้วคือเขาก็บอกว่าแบบในอดีตใช่ไหมครับผมก็มีแบบว่าผู้ชนะที่แบบว่าหล่อมากเลย แต่พอไปเจอผู้ใหญ่ไปเจอลูกค้าแล้ว
ใช่
มันจะดูไม่ดีมันจะสะท้อนองค์กรไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้มันต้องปรับเปลี่ยนแล้วมันต้องให้เหมาะสมมากขึ้น
อืม
คุณหน้าตาดีอย่างเดียวไม่ได้ แต่คุณต้องฉลาดคุณต้องอยู่เป็น คุณต้องสามารถพูดจาคนอื่นได้ครับผม
แล้วถ้าวันนี้เราไม่ใช่คิมเนี่ยมองกลับไปที่ Miss International 2023 เราได้ผู้ชนะที่ดีที่สุดแล้วหรือยัง
ครับ คือผมรู้สึกว่าทุกคนที่มาเข้าประกวดนะครับในปีนี้คือทุกคนเต็มที่จริง ๆ และคือผมรู้สึกว่า top 5 เนี่ย ใครก็ได้สามารถชนะได้เช่นกันครับผมแต่ผมรู้สึกว่าอาจจะมีแบบองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างในวันงานวัน final จริง ๆ เนี่ยที่ทำให้ผมได้คว้ามงมา
คุณผู้ชมครับแน่นอนว่าหนุ่มลูกครึ่งอังกฤษคนนี้ลุคเจ้าชายวัย 24 คนนี้เขาคือคนไทยคนแรกที่คว้ามงกุฎแต่กว่าจะมีวันนี้ได้จะบอกว่าเส้นทางของคิมเนี่ยไม่ธรรมดานะครับน้องคนนี้ผ่านเรื่องราวมามากมายด้วยเราไปรู้จักตัวตนกันมากยิ่งขึ้นดีกว่า คิมเวอร์ชั่นเด็กเป็นยังไง
เป็นเด็กที่ hyperactive มากๆครับพี่พีเค
เล่นทุกอย่างเลยไหม
เล่นทุกอย่างทำทุกอย่างคือเหมือนกับว่าแม่ก็ส่งเลยครับผมอยากเรียนอะไรทำเลย อยากไปเล่นดนตรีใช่ไหมทำเลย อยากเล่นกีฬาก็ส่งหมดครับผมและสนับสนุนด้วยครับ
เหรอเป็นเด็ก hyper ชอบเล่นกีฬา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ชอบเล่นดนตรี
ครับผม
ฮอตไหมตอนเด็กๆ
ตอนเด็กๆมันยังไม่นึกถึงเรื่องนั้นเลยครับผมก็ไม่เท่าไหร่นะครับผม
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่รู้ตัว
แม่สนับสนุนทุกอย่างนี้จะเรียกว่าแม่
ครับ
spoil ได้ไหม
ไม่ครับผม คุณแม่ไม่ spoil คุณแม่เป็นคุณแม่ที่ค่อนข้างเข้มงวด strict เลยทีเดียวครับผมคือเหมือนแบบว่าเราโตมาแบบช่วงวัยแบบ10ขวบเนี่ยครับเพื่อนมันจะเริ่มแบบชวนไปบ้านชวนไปนี่ชวนไปเล่นกันที่บ้าน
เหรอ
คุณแม่ไม่ให้ครับ
อ้าว
ใช่ครับผมคุณแม่บอกว่าไม่ให้
แต่ถ้าไปเรียนไปเล่นกีฬาไปได้
โอ๊ยไปได้ไปได้แบบไปเล่นกีฬากับเพื่อนโอเคได้หมด แต่ถ้าเกิดแบบเพื่อนชวนไปเล่นที่บ้าน ไปนอนค้างที่บ้านไม่ให้
ไม่ได้เลย
ไม่ให้ครับ
ตีไหมแม่ตีไหม
ตี
จริงเหรอ
<laughs> ตีครับผมแต่ก่อนผมจะเป็นแบบนั่งกินข้าวที่บ้านนะครับตอนเด็กๆเลยนะครับ ผมจะชอบอมข้าว
อืม
นั่งกินข้าวอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงอะครับกว่าจะกินเสร็จถ้วยหนึ่งคุณแม่ก็ตีที่บ้านเรา
เออ ตีเลยใช่ไหม
กินให้หมด กินให้หมด
เออ
จนกว่าจะกินให้หมดเนี่ยครับ
เราคล้ายๆกันอยู่กรุงเทพหรือไปต่างจังหวัด
<laughs> อยู่กรุงเทพครับผมเกิดและโตมาที่กรุงเทพเลยครับ
อ๋อที่กรุงเทพเลยเหรอ
ใช่ครับผมแต่คือจริงๆ คุณแม่มีบ้านอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับผมถ้าช่วงเด็กๆก็คือทุกปิดเทอมก็จะ ขับรถกลับไปขอนแก่น
ไปอยู่ที่นั่นไปอยู่กับญาติ
ใช่ครับผม ญาติญาติแล้วก็คุณยายครับผม
เราเป็นเด็กกล้าแสดงออกไหม
กล้า ในจุดหนึ่ง
แต่
แต่จริงๆเป็นคนขี้อายครับผม
เหรอ
คือถ้าเกิดให้ทำอะไรเองก็จะแบบขี้อาย แต่ถ้าเกิดเหมือนกับว่า โอเค มันเป็นงานที่คุณต้องออกไปร้องเพลง และคุณมีคิวที่ต้องไปร้องเพลงอ่ะก็ทำได้
อันนั้นทำได้
ทำได้ครับผม ใช่ครับผม
แล้วทุกวันนี้เป็นคนขี้อายอยู่ไหม
ก็ยังมีนิดนึงครับผมก็คือไม่ค่อยเข้าหาใครก่อนอะไรเงี้ยครับผมก็จริงๆ ถ้าพูดภาษาอังกฤษก็เป็นแบบ extroverted introvert คือหลักๆ แล้วเราจะเป็น introvert แต่คือเราก็มีมุมที่แบบ extrovert ได้
สมมุติถ้าเกิดมีคนชอบมีคนมาชอบคิม
ครับผม
อยากให้เขาพุ่งมาหาเราก่อนเลยไหมเพราะดู character แล้วไม่น่าจะพุ่งไปหาเขาก่อน
<laughs> ใช่ครับ คือไม่พุ่งหาคนอื่นก่อนแน่นอน ก็ดีครับผมถ้าเข้ามาหาก่อนก็ดี
ฝากบอกผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับถ้าแอบปลื้มน้องชายผมคนนี้แล้วแบบอยากรู้จักเขามากขึ้นให้พุ่งเข้ามาหา
ครับผม ครับเดินเข้ามาหาได้เลยครับผม
บอกว่าดูเรื่องจริง NightLife แล้วรู้แล้วคุณเป็นคนยังไง เส้นทางวงการบันเทิงเราอะเริ่มตอนกี่ขวบ
เริ่มตอน 19 ครับผม
โอ้หล่อหรือยังตอนนั้นหล่อแล้ว
ใช่ครับผม ยังครับผมยังเลยครับผมตอนนั้นยังเป็นเด็กอ้วน baby fat เต็มไปหมดเลยครับผมคือตอนนั้นได้โอกาสเข้ารายการ The Face Men Thailand ครับผมซีซั่น2นั่นคือจุดเริ่มต้นเลยครับของวงการบันเทิงเพราะก่อนหน้านั้นก็จะเป็นนักกีฬาอย่างเดียวเลยครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผม
อุ้ยพี่นึกว่าหน้าตาแบบนี้น่าจะถ่ายโฆษณาตั้งแต่เด็กแล้ว
ไม่เลยครับผมไม่เลย
อ๋อ The Face Thailand ซีซั่น 2 นั่น
ใช่ครับผม Face Men Thailand ซีซั่น 2งานแรกเลยครับผม
คืองานแรกเลยใช่ไหม เขินไหมตอนนั้น
เขินมากครับผมคือผมไม่รู้ต้องวางตัวยังไงยิ้มก็ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยเรื่อง
อายไหม
pose เราก็ไม่เคยทำมาก่อนครับผมคือเราต้องเรียนรู้ให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะแบบ
อืม
mentor เราก็จะมีการส่งไปเรียนอะไรบ้างใช่ไหมครับผมเราก็ต้องแบบรีบซึมซับให้หมดแล้วก็เอามาใช้กับตัวแคมเปญต่างๆตัว master class เลยครับผม
ตอนอายุ19 0ถึง100ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ตอนที่มา Face Men Thailand ครั้งแรก
ตอน The Face ก็เข้าไปศูนย์ครับผมแต่จบออกมาเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมได้พัฒนาตัวเอง
อืม
เยอะมากๆจนสุดท้ายแล้วผมมั่นใจว่าอยู่ประมาณ
อืม
60-70 ได้ครับ
60 70แล้วถ้าเป็นคิมทุกวันนี้ล่ะกลับไป
คือ
Face Men Thailand ให้เท่าไหร่
ก็น่าจะ 90 ครับผม
นี่ เห็นไหมมันมาด้วยประสบการณ์และความมั่นใจ
<laughs> ใช่ครับผมจริงๆครับ
ดีมากๆเลยอย่างที่เขาบอกนะครับว่าเขาเล่นกีฬามาตลอดจนถึง19ใช่ไหม
ครับผม
แล้วผู้ชายคนนี้คือนักกีฬารักบี้ทีมชาติเลยเหรอ
ใช่ครับผมทีมชาติครับผมทีมชาติเลยครับผม
ทีมชาติด้วยเหรอ โห แล้วไปทีมชาติได้ไงอ่ะ
เท้าความก่อนครับผมเล่นกีฬารักบี้มาตั้งแต่อายุประมาณ8ขวบ
อืม
คือเล่นมาเรื่อยๆเลยครับผมเราเล่นกับสโมสรเด็กนานาชาติใช่ไหมครับผมก็เล่นมาเรื่อยๆจนประมาณ 14-15 ครับผมเราตั้งสโมสรเองเล่นเล่นกันเฉยๆครับส่งแข่งรายการต่างๆซึ่งโค้ชของเพื่อนผมครับเขาโค้ชเป็นโค้ชโรงเรียนเขาเป็นโค้ชทีมชาติด้วยและโค้ชทีมราชนาวีก็โค้ชผมไม่ว่างก็เลยให้เขามาดูแลแทน
อืม อืม ครับ อืม
และซึ่งทัวร์นาเมนต์นั้นเขาเหมือนเห็นแววผมเขาเลยแบบ keep contact ไว้ละกันเผื่อมีโอกาสเล่นทีมชาติ
อืม
หลังจากนั้นนะครับผมก็เหมือนกับว่าเราเริ่มเห็นโอกาสว่าเอ้ยมันมีเปิดคัดทีมชาติอะไรอย่างนี้เยาวชนก่อนใช่ไหมผมก็ลองไปเลยละกัน
อืม
เป็นตัวแทนนักเรียนไทยครับผมซึ่งผมก็ติดแล้วก็ได้ไปแข่งที่ฮ่องกงเป็นกัปตันทีมครับผม
โอ้
ใช่ครับผม
ใช้เวลากับการเป็นนักรักบี้ทีมชาตินานเท่าไหร่
รายการนั้นก็เสร็จปุ๊บโค้ชทีมชาติใหญ่ก็เรียกขึ้นไปเล่นทีมชาติชุดใหญ่ตอนอายุประมาณ17ขวบ
อ๋อเหรอ คุณผู้ชมครับหลายคนรวมถึงตัวผมเองเนี่ยมองว่ากีฬารักบี้ อันตรายเพราะมันไม่มีอะไรที่เป็น
ครับ
safety เหมือนในอเมริกันฟุตบอลเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
มันอันตรายไหม
ในบางมุมมันก็อาจจะอันตรายได้ครับผมแต่จริงๆถ้าเกิดเราเล่นกับทีมที่เล่นเป็น
อืม อืม
รู้กฎกติกาถือว่าไม่ค่อยอันตรายมากเท่าไหร่ครับ
เวลาพี่เห็นแบบผู้ชายทับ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 กันอย่างเงี้ยไอคนอยู่ข้างล่างสุดน่ะ
อาครับผม ครับ
หนักไหม
ก็หนักแหละครับผมแต่คือทุกคนถูก
อืม
train มาเพื่อการนี้เลยครับพี่พีเคก็ทุกคนจะมีรูปร่างที่แข็งแกร่งอยู่แล้วคือรับน้ำหนักรับแรงกระแทกได้มากๆครับผมและคือแน่นอนมันมีกฎกติกาที่แบบ
อืม
safe เราจริงๆก็คืออย่างเช่นห้าม
อืม
tackle เกินไหล่ห้าม tackle เกินอกด้วยซ้ำครับผม ใช่ครับผมคือเวลาเราเข้าห้ามแบบรวบเกินไหล่
หมายถึง อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะถ้างั้นมันจะโดนคอมันอันตรายครับผมก็จะโดนใบแดงได้เลย
เออ
ถ้าเกิดสูงกว่าอกอะไรเงี้ยครับผมก็เขาแนะนำให้
อืม
tackle ต่ำมันก็จะมีเทคนิคการเข้าที่ save เราอะไรเงี้ยครับผม
อืม
เวลา tackle ก็เอาแก้มเนี่ยครับให้ไปชนตูด ถ้าเขาล้มมันก็จะแบบมันก็จะ soft ไงครับผมแต่ถ้าเกิดแบบเราเอาหน้าไปและโดนเข่าเนี่ยมันก็อันตรายใช่ไหมครับผมมันก็มีเทคนิคต่างๆ
เออ
ที่สามารถ save เราได้ครับผมใช่ครับ
อืม กว่าจะติดทีมชาติได้เราต้องซ้อมหนักขนาดไหน
จริงๆ ผมเป็นนักกีฬาที่ซ้อมทุกวัน ครับผมซ้อมทุกวันเลยครับผมซ้อมขั้นต่ำวันละ2ชั่วโมง
เหรอ อืม
บางวันก็ซ้อม4ชั่วโมงครับผมคือแล้วแต่วันเลย
อืม
และทุกวันเกือบทุกวันเลยครับของอาทิตย์ก็ขั้นต่ำ5วันครับต่ออาทิตย์ที่ผมซ้อมมา
3-4 ชั่วโมง
ตั้งแต่อายุประมาณ14ปีครับผม
อืม
ต่อขึ้นมาก็คือ
เสียดายไหม14 15
ครับผม
คนเริ่มที่เด็ก <coughs> เอานะ
ครับ
เริ่มที่สยาม อ่ะไปพารากอนดูสาวไปใช่ไหมแต่ว่าเราใช้เวลานั้นในการซ้อมอ่ะเสียดายไหม
ครับผม ครับผมไม่ครับผมไม่ครับเพราะผมรู้สึกว่าการซ้อมกีฬาและการได้เล่นกีฬาอยู่ตรงนั้นครับมันทำให้ผมได้เป็นคนณปัจจุบันครับผมแล้วก็อีกอย่าง
อืม นี่
แม่ห่วงครับผม <laughs> คือ คงไปเที่ยวเล่นอะไรบ่อยๆไม่ได้อยู่แล้วครับ
เหรอ
ใช่ครับผม
อ่ะแล้วถ้าเราอยากไปคือแม่ต้องไปด้วยป่ะ
คือคุณแม่ไปรับไปส่งจากโรงเรียนครับผมคือถ้าเกิดผมไม่ได้ไปเล่นกีฬาเนี่ยที่ต้องเดินทางไปแบบนั่ง
อืม
BTS ไปเล่นกีฬาครับผมคุณแม่ก็จะไปรับที่โรงเรียนเลย ซึ่งเราก็จะอยู่ดึกอยู่ดื่นอะไรก็ไม่ได้ครับผมเพราะคุณแม่ก็บอกว่าเสร็จยังเรียนเสร็จยังทำกีฬากิจกรรมเสร็จยังเสร็จก็กลับบ้านอะไรเงี้ยครับผม
อืม อืม ทุกวันนี้แม่ยังห่วงเท่าเดิมไหม
ก็ยังมีไปรับไปส่งอยู่เลยนะครับผม
โอ้โห
<laughs> นี่ครับคุณแม่ก็รักแหละครับผม
เหรอเอาอย่างนี้ถ้าแม่ดูอยู่อยากจะบอกอะไรแม่
ครับผม ขอบคุณคุณแม่นะครับผมแล้วก็รักคุณแม่มากๆครับผมื
อ มคิดไหมว่าตัวเองเหมือนเป็ด
เลยครับผม เป็ดนี้มันเป็น advantage มากนะครับผมเพราะว่ามันต้องการหลายอย่างนะพี่พีเคโอเค
ทำไมอ่ะ อืม
หน้าตาดีมันก็เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้ใช่ไหมครับแต่ หนึ่งการพูด
อืม
การแสดงการเดินใช่ไหมครับการวางตัว
อ่าใช่
ซึ่งมันเป็น soft skill แล้วมันเป็นหลาย ๆ อย่างที่เราต้อง master ให้ได้ครับ
เรื่องจริง Night Life